นี่พ่อใหญ่อันหนึ่งบาดนี่เราก็เฒ่าแล้วเด้อืม งานหนักงานหนาแล้วก็เฮ็ดบ่ได้แล้วล่ะมีหน้าที่คือเลี้ยงควาย เราไปเลี้ยงควายแล้วก็อีอีนางน้อยมันก็มาเลี้ยงควายคือกัน หน้าใกล้ๆกันนั่นล่ะ เห็นกันทุกมื้อวันเถาะเห็นตั้งแต่มันน้อยๆพุ่นล่ะ พอเป็นสาวซีรีดมาแล้วก็พอได้เบิ่งได้แยงกันล่ะบ้า คิดน้อยคิดใหญ่อยู่ล่ะว่า แมวเมียเราก็ตายมาหลายปีแล้ว หัวงูได้จักน้อยมาเถาะเล่าก็เลย มีมือหนึ่งแล้วบาดนี่เราไปหน้า ไปเลี้ยงควาย นั่งเล่นอยู่บาดนี่อีนางน้อยก็ขี่ควายมาทางนั้นพอดีขี่กายนาพ่อใหญ่น่ะ ตดแป๊บโลดพ่อใหญ่เราก็ได้ยินพอดีว่านี่ เราเลยว่านานมึงตดใส่หลังควายมันบ่ลงหันว่าซั่นแม่นว่าซั่น เฮ้ยว่าซั่นสิแม่นนอแม่นแนวจังไดเป็นแต่เป็นสาวว่าซั่นตดใส่หลังควายบ่แม่นแนวได้นั่นน่ะว่าซั่น เอ้าคือว่าจั่งซั่นพ่อใหญ่ว่าซั่น บ่ว่าจังซั่นจังไดว่าซั่นลงมานี่ว่าซั่น กูสิบอกกันหนึงว่าซั่น เว้าหนึ่งสู่ฟังว่าซั่นที่นางน้อยก็ไปหาพ่อใหญ่แล้วบาดนี้ เป็นแต่เป็นสาวมันหาไปตดใส่หลังควายได้จังไดว่าซั่น เอ้า เป็นหยังพ่อใหญ่ว่าซั่น เออนั่งลง เป็นหยังพ่อใหญ่ว่าซั่น นั่งลงกูสิเว้าสู่ฟังเป็นแต่เป็นสาวมันเป็นหาตดใส่หลังควายมันบ่แม่นนอแม่นแนวว่าซั่นมึงบ่เห็นที่อีนางเลิงว่าซั่น ตายย้อนตดใส่หลังควายนี่แหล้วว่าซั่น มันคะล่ำคำแกะตัวเขาเจ้าว่าว่าซั่น ตายภายในสามมื้อสี่มื้อเลยเด้คันบ่แก้ว่าซั่นเอ้า ข้อยสิบ่ตายบ่พ่อใหญ่ว่าซั่น เฮ้ยตายแล้วว่าซั่นมันสิเหลือบ่ว่าซั่น มึงต้องฟ้าวแก้เด้อว่าซั่นคันบ่แก้ตายคักๆว่าซั่นอืม แก้จังไดล่ะพ่อใหญ่ว่าซั่น ว้ายก็ต้องไปหาผู้มีวิชาเรื่องนี้แล้วว่าซั่นมาแต่งแก้เสียเคราะห์ให้ว่าซั่นอืม ผู้ใดล่ะวะนี่เฮ็ดเป็นพ่อใหญ่ว่าซั่น ห่วยมันก็หายากอยู่แล้วแถวนี่ สร้างว่าแท้เจ้าก็เฮ็ดบ่เป็นบ่พ่อใหญ่ว่าซั่น ห่วยกูก็พอเฮ็ดเป็นอยู่เด้ล่ะว่าซั่นเข้าทางพ่อใหญ่แล้วอืมเคยร่ำเคยเรียนมาอยู่ตัวว่าซั่น แก้ข่อยได้ไปหยังพ่อใหญ่ว่าซั่น ห่วยหาเก็บดอกไม้มาที่ล่ะบางทีให้กูแก้ให้ว่าซั่นนี่นางน้อยก็ฟ้าวไปหาเก็บดอกไม้แล้วอืมแนวมันย่านตายเนาะ พอได้เก็บดอกไม้มาแล้วก็ก็มาพ่อใหญ่ก็บอกอืมมึงอย่าปากไปปากมาเด้อว่าซั่นเสียเคราะห์ให้มึงแล้วมึงอย่าบอกคนว่าซั่นอืม ไปว่าซั่น สิเฮ็ดให้ว่าซั่น ว่าแล้วก็ไปซะแล้วบาดนี้ ทำพิธีอืมสะเดาะเคราะห์ ย้อนตดใส่หลังควาย มา พ่อใหญ่ก็เอามันมองนี้ล่ะท่าน ปูกับแพ้ลงท่านแล้ว นอนลง ว่าแล้วพ่อใหญ่ก็ทำพิธีตัวบาดเนี่ยมึงจะปากไปปากมาซั่น จ้า สิเฮ็ดหยังให้มึงมึงก็จะเว้าให้คนฟังว่าซั่นกะซั่นเสียเคราะห์บ่ตกซั่น พอแต่แล้วแล้วไปบาดนี้บ่ตายดอกบาดนี้ว่าซั่นอยู่ดีมีแฮงว่าซั่นอายุมั่นขวัญยืนอ่า บ่ตายบ่ตายว่าซั่นนางน้อยมันก็ไปแล้วบาดนี้เสียเคราะห์แล้วแล้ว ไล่ควายไปแล้วพ่อใหญ่เราก็มานั่งสานตุ่มอยู่ที่เก่าเล่าละจนเติบที่นางน้อยก็ขี่ควายกลับมาแล้วบาดนี้ ฮ้องใส่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ข่อยตดอีกแล้วว่าซั่น ห้วยมาสร้างว่าแถว มาลงมาเสียเคราะห์ว่าซั่น มาลงมาลงมาว่าซั่น ตดหยังดูแถวว่าซั่น จักว่าซั่น ขี่ไปได้ดีกะตดว่าซั่น หือว่าซั่น เสียเคราะห์อีกละมึงอ่ะไปว่าซั่นหาเก็บดอกไม้ดอกไรมาว่าซั่น เอออีนางน้อยก็ฟ้าวไปหาเก็บดอกไม้แล้ว เก็บดอกไม้มาให้อ่ะเสียเคราะห์อีกละมึงว่าซั่น ว่าแล้วอีนางน้อยก็ย่างออกหน้าที่รี่ที่รี่บ่ได้บอกมองยากแล้วว่านี่ พอต่อไปฮอดมองมานี่ นอนลงแล้วบอกเขาไงว่าถอดเสื้อถอดผ้าว่า โอ้เป็นแต่เป็นสาวจังไดตดดูตดนำตดนี่แท้นั่นว่าแล้วพ่อใหญ่ก็เฮ็ดพิธีแล้วเสียเคราะห์ให้พอตาแล้วแล้ว โอ้ ช่วงละบาดนี่ท่านยิ้มเป้ยเด้อ ส่วนพ่อใหญ่ก็โอ้ใส่ผ้าใส่แพร โอ้ ยังหน่อยมันก็ไปหากล้วยพ่อใหญ่ก็ว่านั่งอยู่หม่องเก่านี่ละ ก็ตะย่างไปหากล้วยบาดนี่ไล่กล้วยไปบาดนี่ย่างไปไปบ่ว่าข้าวท่านว่าท่านได้ไปไกลซ้ำได้ยังไง หัวขึ้นมาพ่อใหญ่ข่อยตดอีกแล้วท่านว้าย ตดอีกแล้วบ่มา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 ท่าน เสียเคราะห์ตอนแล้วแนวนี่ท่านเฮ้ยจับเสียกล้วยซื่อๆกับตดได้พ่อใหญ่ท่านโว้ยท่าน ตดก็เสียเคราะห์อันตัวสิยากหยังท่านไปไปมองเก้าห้าหมดละไม่ต้องเก็บแม่มันดอกดอกหมอกดอกไม้วันนี้ เสียสองเสียสามแล้วเว้ยท่านพ่อใหญ่ก็ฟ้าวย่างน้ำก้นไปแล้วบาดนี้ ผูกผ้าแพรลงคือเก่านั่นละ พ่อใหญ่แล้วก็เป็นจังไดเดี๋ยวนี้ท่านคือตดดีแท้เดี๋ยวนี้ท่าน คุณใหญ่เราเด้ท่านอ้าวว่าแล้วก็ถอดเสื้อถอดผ้า นายไว้ท่านสายยุ่มตดบ่ดีบ่มึง ว่าแล้วทำพิธี จนแล้วพ่อใหญ่ก็เศร้าเงียบเงียบแล้วบาดนี้เฮ้ย หามึงเลยไปลูกหาคุยหางัว นี่ตดดูอีกหลายแม่นเหรอแม่กูก็สิบ่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ย ว่าแล้วอีทั้งหน่อยอะยืนอยู่บนเตือเพื่อก็จังไปเด้ไปไป ไปท่านแล้วบาดนี้โอ้ยพ่อใหญ่เขาลืมกระตาแล้วกูว่าแล้วกูสิหลงทางบ่ ไปนั่นแหล้วพ่อใหญ่ท่าที่ตั้งหลักได้ลุกขึ้นมาเซ่แหละแกแล้วว่าโอ้ยกูบ่ไหวเลย ตดนำตดนี่อุบาไว้ลูกอีกกระเดยว่าซั่นท่าที่ย่างมาหอดหมองนั่งโอ้ยขาสั่นเที่ยเที่ย นี่นั่งน้อยบัดนี้ ย่างไปจับเสียควายนั่นแหล้ว ว่านั่นได้ไปไสมาไสอยู่พ่อใหญ่ไปตดอีกแล้วว่าซั่น โอ้ย โอ้ตดดูกระดอกอันนี้ตายมึงแท้ซั่น โอ้ยกูบ่มีแห้งเฮ็ดให้มึงแล้ว ไปไปไปมึงสิไปไสก็ไปซั่นหาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายพุ่นน่ะเฮ้ย เฮ้ยกูบ่มีแห้งเฮ็ดให้มึงดอก ขี้หาดหลังควายกูบ่มีปัญญาเสียควายมึงดอกโอ้ยกูสิเป็นลมแล้ว